ทำไมพี่ถึงมาช้าเวลาหนูจะไปโรงเรียน หนูง่วงนอนมากค่ะ
ครับ ค่ะ
ฮือฮือ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษในวันที่หนูจะไปโรงเรียนอะเอางี้หนูดูหนูไปโรงเรียนเถอะเตรียมตัวนอนไปโรงเรียนหนูอย่าเพิ่งดูพี่ แล้วเข้าไปดูย้อนหลังเอา นะ มันง่ายดี มันง่ายดีค่ะ นะคะ เห็นข่าวไอ้ซันนี่ยังครับซันนี่คือใครครับซันนี่ไหนครับ มีหลายซันนี่เหลือเกินไอ้เหี้ย ซันนี่หัวเขียวเด็กใหม่ทำไมครับเห็นข่าวมันทำไมครับ คือไม่คิดจะดูบังฟิตบ้างหรอครับคลิปใหม่มาหลายวันแล้วนะพี่อย่าลืมที่มาเสียงแม่มึงอะลืมที่มา กูไม่ได้เกิดมาเพื่อมาดูบังฟิตและกลายมาเป็นกูทุกวันนี้มึงอย่าปัญญาอ่อนแล้วมึงไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลยไอ้ควายกูดูตั้งแต่เมื่อวานเลยโง่ ซับก็ไม่ซับไอ้สัตว์แล้วบอกกูไม่ดูไอ้ควายมึงหัดซับกูไปดูย้อนหลังนะไอ้เบือกเอ้ย หัวเขียวโดนแดงนั่นไง ตอนให้ไป6 ล้านบวกเกาะพวกเอาไปขาย OC ใช่หรอ เออนั่นแหละเห็นไหมล่ะ ไอ้เฮียมันขอรถขออะไรกูด้วยอ่ะ กูว่ามันแปลกๆอ่ะ ใช่ไหมเอามันขาย OC เลยเหรอ มันขอรถขออะไรพี่เลยนะเว้ย พี่เกือบให้ไปแล้ว โดนแดงไปแล้วใช่ไหมโอ้ไอ้เหี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจชิบหายไอ้เหี้ยมันน้องใครนะไอ้ซันนี่เนี่ย มันน้องใครนะ ไอ้เหี้ย ตอนจะเข้าเนี่ยกูว่ากูมองแล้วนะกูบอกพวกมึงยังไงเนี่ย พวกมึงยังไงเนี่ยแต่ละคนนี่ยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยเข้ามาเนี่ยเอาอีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้ว ที่หลังไม่รับแล้วไอ้พวกเด็ก เป๋อป่องพวกนี้ไอ้เหี้ยเก่งก็เท่านั้นแหละ รู้หน้าไม่รู้ใจนะทุกคนพี่บอกจริงๆนะ รู้หน้าไม่รู้ใจนะ ไอ้เหี้ย รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆครับทุกคนพี่พูดเลยไอ้ซันนี่เนี่ยคือในเกมเนี่ย คือเรียบร้อยนะมารยาทดีนะ มารยาทดีเชื่อฟังนะอยากจะเข้านะมีเวลานู่นนี่นั่นนะ แต่ทำไมถึงกลับตลปัดไปทำอะไรเรื่องราวแบบนั้นให้เสียหายตัวเองก็ไม่รู้ พาแก๊งมันไม่ได้พาแก๊งเสียครับมันเป็นแค่สล็อตสำรองครับ
พี่จะโกรธหนูไหม
ครับ
ถ้าหนูสารภาพอะไรกับพี่หนูดู พี่หนูติดตามพี่กอช่องทางมา
ได้ฮะ
2-3 แต่ไม่กดซับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็หาดูตามไฮไลท์ก็ได้ครับน้องชาย น้อยเงิน 6M ให้เกาะอีกกูถามหน่อยดิเงิน 6M อ่ะกับเกาะที่มันได้ไปอ่ะ ถ้าแปลงเป็นเงินอ่ะเท่าไหร่เชียววะ ไอ้เหี้ย เท่าไหร่เชียววะแชท ถึงพันไหม ถึง 1,000 บาทไหม แล้วเงินอ่ะมันก็ต้องใช้ไปแล้วมันก็หมดถูกต้องไหม มันไม่ได้ขาย มันไปหาซื้ออ้าว เฮ้ยยังไงแชทนี่ไอ้เหี้ยกูเข้าใจมันผิดไปไหมไปใหญ่ไปโตแล้วได้ยังไงนี่ ฮะ ยังไงนี่ มึงเอากี่เรื่องนี่กูก็งงไปหมดแล้วเนี่ยกูว่าด่าจะได้ด่ามันถูกเอาทีละเรื่องเดียวที่ตากูฟ้าอยู่เนี่ย ที่ยังไม่เล่นเกมเนี่ย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ที่พี่ยังไม่เล่นเกมคือตาพี่ผ้ามัวอยู่แล้วเนี่ย
พี่ครับ ผมขอเข้า JAK ได้ไหมผมอยู่เชียงรายเหมือนพี่ FiveM กำลังโดนแบนผม ขอเข้าแกงก่อนบวชได้ไหม ผมโดนแบนมา 93 เซิร์ฟหวังเรื่องซื้อขาย OC ตอนนี้ผมได้คอมแล้วกะหลิกแล้วครับ
มึงคิดว่ากูให้มึงเข้าไหมเอาวันดิวภูเก็ตครับน้องดิวน้องชายผมครับรีซัมมา4 เดือนแล้วครับครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่าอยู่นะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับรักติรักตินะอยู่กันไปนานนะครับลิกาโตโคเซมาขอบคุณมากครับ แล้วผม มันไปหาซื้อ สรุปแล้วก็คือไอ้ซันนี่ครับมันไม่ได้ร้อนเงินครับสรุปแล้วน้องมันอะ แต่สุดท้ายยังไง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 อะ หนทางออกมันก็ไม่ใช่การไปซื้อขายอยู่ดีครับก็คือผิดอยู่ดี ผิดอยู่ดีซึ่งไม่ควรทำนะครับถ้าอยากจะเข้า JK เชียวมันก็ต้องมีความพยายามครับ นั่นแหละช่างมันเถอะน้องมันโดนอะไรไปก็ตามนั้นนะครับ แล้วไม่รู้ว่า
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับขอบคุณเกม PJ46 ครับรีซัมมา6 เดือนผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกันยืนครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับแล้วก็ตีนด้วยแล้วก็ตีนนะอยู่กันไปนานนะครับแล้วผมอาริกาโตโกเซมัสขอบคุณมากครับ แฟรงค์ไม่ได้พามาใช่ครับตอนนั้นแฟรงค์ไม่ได้พามาครับเป็นไอ้ปาร์คครับ ไอ้ปาร์คพามาครับไอ้ปาร์คมันคัดครับ
พี่ฟังผมนะ พวกสวะมันก็สวะวันยังค่ำไม่เกี่ยวกับว่ามันจะอยู่กับพวกราชสีห์ไม่ได้ ถ้านิสัยยังฮายีน่างี้ ส่วนตามีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอกข่าวดี
อ่า
คือได้เล่นเกมส่วนข่าวร้ายคือได้เล่นเกมผีที่น่ากลัวโนหนึ่งตี
เออ <laughs> ใช่ครับมันคัดใช่มันคัดกับไอ้ปาร์คไงมันมาคัดแต่แฟรงค์ไม่ค่อยรู้จัก ไอ้น้องไม่ได้ว่าหรอก พี่ไม่ได้ว่าน้องหรอก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันยังไม่ได้เป็นสล็อตหลักด้วยซ้ำครับทุกคนไม่ว่าน้องมันช่างมัน อะไรที่ทำไม่ดีก็นั่นแหละครับดูไว้ครับไอ้คนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในแก๊งด้วยก็ดูตัวอย่างไอ้ funny ไว้ครับ
จริงๆนะ พี่นี้จะเป็นเซิร์ฟที่ 94 ของผม ผมเลิกแล้วจริงๆก็เหลือแต่คดีโอซีข้อหาลักทรัพย์ยามวิกาลแต่ผมเลิกแล้ว พี่ช่วยแนะนำผมให้พี่เอสได้ไหม ผมอยากไปบ้านพี่เอสไปดูแลนวดขาเขา
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวพี่ให้ที่อยู่ให้ครับไปเลยศาลายาครับ น้องศาลายา มาตาเริ่มดีขึ้นแล้วครับตาเริ่มมองอะไรเริ่มชัดขึ้นแล้ว เริ่มเห็นความจริงแล้ว เริ่มเห็นความจริงหลายๆอย่างแล้วมา กูพร้อมแล้วทุกคน รวดเดียวนะ
ฉันเพียงต้องการให้เธอ
อืม
อยู่กับฉันตรงนี้นานนาน
อืม อืม
หมดเวลาเอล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 เธอคงตันไปยี่เต้สิ่งที่เหลือในใจยังง
อืม อืม อื
ู
ม
แมนยูได้แชมป์ตอนมาวินเกิดอีกรอบ
อืมเกิดอีกรอบพ่อมึงไงไอ้สัตว์ มึงเอ้ย มึงอยากเกิดอีกรอบไหมมาวินไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเอาให้เลยเกิดตอนนี้เลยสัตว์เอาไหม เหี้ยนี่ อยากไปเกิดตอนนี้ไหม